นี่ค่ะมาดูความสูงมาเลยค่ะของมอนสเตอร่าไจแอนนะคะนี่คือใบมันค่ะใบของเขานะคะ ไซส์นี้เรียกว่าไซส์ใหญ่นะคะไซส์ใหญ่นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะสั่งเลยนะคะลดราคาก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วราคามันจะสูงกว่านี้นะคะแต่ตอนนี้จะเคลียร์ที่สวนนี้แล้วค่ะเคลียร์น้องออกไปก่อนนะคะเพราะว่าพื้นที่เราคับแคบนะคะใครที่สนใจนะคะก็ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ต้นนี้คิดราคาอยู่ที่300 บาทค่ะ300 บาทค่ะ
บวกค่าส่ง
บวกค่าส่งอีก
100 บาท
100 บาทค่ะ บวกค่าส่งอีก100 บาทนะคะ นี่ค่ะทุกต้นใหญ่หมดเลยค่ะ ทุกต้นนะคะใหญ่หมดเลยนะคะ
อายุ15 เดือน อายุ15 เดือน
อายุของน้องตอนนี้นะคะก็ประมาณ15 เดือนค่ะนี่ประมาณปีกว่าๆนะคะความสูงขนาดนี้นะคะปีกว่าค่ะ นี่ค่ะมาดูตรงนี้เลยค่ะสวยค่ะนี่อย่างนี้ใบเนี้ยสวยค่ะแล้วก็นี่ใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย ยิ่งนานเขาก็ยิ่งจะยิ่งมีรูแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ใครที่ชอบไม้ใบ ขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ น้องมอนสเตอร่านี่เป็นทางเลือกเลยค่ะนี่ค่ะ ต้นใหญ่ค่ะต้นใหญ่ต้นสวยนะคะแต่ ตรงนี้ไม่มี ที่ให้น้องอยู่ค่ะ นี่นะคะสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะอายุของน้อง แถวๆนี้ก็ปีกว่าแล้วค่ะ สวัสดีค่ะมาดามคันทรี่นะคะวันนี้จะนำเสนอบอน นะ มอนสเตอร่าไจแอนค่ะมอนสเตอร่าไจแอนนะคะดูใบของเขานะคะเรียกว่า ปีกว่าๆกันมาแล้วนะคะไซส์แบบนี้เรียกว่าไซส์ big big ไซส์ใหญ่ๆนะคะราคานี่ค่อนข้างจะ สูงเกิน500ไปแล้วนะคะพูดจริงๆนะคะแต่ตอนนี้วันนี้นะคะเฉพาะวันนี้คลิปนี้นะคะ มีจำนวนจำกัดอยู่ประมาณ10ต้นค่ะ10ต้นนะคะจะขายอยู่ที่300 บาทค่ะบวกค่าส่งอีก100 บาทนะคะใครที่สนใจนะคะทักเข้ามาเลยนะคะนี่ค่ะหน้าตาใบขนาดนี้เลยค่ะ นี่นะคะนี่อีกนะคะ เพราะว่านี่อีกค่ะ จะเคลียร์สวนนะคะ จะเคลียร์สวนค่ะ ต้องการเอาน้องออกเสียดายนะคะ เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะที่คัดไว้นี่คือ สวยๆทั้งนั้นนะคะ แต่ตอนนี้ จะจัดพื้นที่ข้างในสวนนะคะ ให้มันโล่งค่ะ ก็เลยจะเอาน้อง ออกไปก่อนนะคะ ถือว่าต้นใหญ่มากนะคะ ถ้าขายจริงๆนี่เรียกว่าไม่ต่ำกว่า500 บาทนะคะ ราคานี้ถ้าต้นใหญ่ใบใหญ่กว่านี้ก็ขายเป็นพันกว่าบาทนะคะ ขายราคาพันกว่าบาท แต่ตอนนี้มาดามขายพิเศษให้เลยนะคะ ที่นี่ที่เดียวค่ะ ไม่มีอีกแล้วค่ะ ประมาณ10ต้นค่ะ ขายอยู่ที่300 บาทค่ะ ไม่ใช่ราคานี้ไม่ใช่ราคามาตรฐานนะคะ เป็นราคาเฉพาะที่นี่ที่เดียวนะคะ ที่นี่ที่เดียวนะคะ ไซส์นี้นะคะ เฉพาะที่นี่ที่เดียวนะคะ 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 ราคานี้ไซส์นี้นะคะ อันนี้ขายให้ลดให้พิเศษนะคะ ประมาณ10ต้นค่ะ ประมาณ10ต้นนะคะอยู่นี่ ใครที่สนใจก็ทักเข้ามาเลยนะคะ ค่าส่ง100 บาทค่ะ ราคาต้นน้องมอนสเตอร่าเนี่ยอยู่ที่300 บาทค่ะ แล้วก็ ถ้าใครที่นำไปปลูกที่บ้านใครที่มีพื้นที่กว้างๆนะคะนำไปลงดินก็ได้นะคะ แล้วก็สามารถขายได้เป็นต้นในราคาที่เรียกว่า พัน up นะคะพัน up ขึ้นเลยนะคะ ทำไมไม่เก็บไว้เหรอคะ ก็เพราะว่า ต้องการเคลียร์พื้นที่ค่ะพื้นที่บริเวณสวนบ้านเนี่ยเป็นพื้นที่ที่แคบนะคะคับแคบนะคะ ก็เลยจะเอาน้อง ออกไปให้คนที่ชอบนะคะ ให้คนที่รักต้นไม้นะคะ โดยเฉพาะไม้ฟอกอากาศแบบนี้นะคะ
แบ่งปัน แบ่งปัน แบ่งปัน
แบ่งปันกันไปนะคะ10ต้นค่ะ เฉพาะ10ต้นนี้เท่านั้นค่ะ10ต้นนี้เท่านั้นนะคะนี่มีต้นใหญ่กว่านี้ก็จะราคาสูงกว่านี้นะคะ ราคาจะสูงกว่านี้นะคะ ราคาต้นนี้นะคะบอกเลยนะคะ ไม่ต่ำกว่า500 บาทนะคะ มีแค่10ต้นค่ะ ทักมาได้นะคะ นี่ค่ะ ทักมาได้นะคะ สวัสดีค่ะ